วันนี้ในอดีตบนอวกาศครับ สอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันที่ยานอวกาศลำแรกของสหรัฐนะครับ ชื่อยาน Surveyor หนึ่ง ของ NASA สามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ ไม่ใช่ยานอพอลโลนะครับที่ไปลงจอดบนดวงจันทร์ได้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนโครงการอพอลโลเนี่ยมีโครงการย่อยที่จะเสริมเข้าไปเพื่อที่จะนำความรู้ไปสู่โครงการอพอลโลและนำพาเอานักบินอวกาศไปยังดวงจันทร์นะครับ เราต้องมียานเปล่าๆที่สามารถไปลงดวงจันทร์ได้ก่อนนะครับ เราถึงจะมีความรู้ว่าบนดวงจันทร์เนี่ยจะลงจอดยังไงพื้นผิวเป็นแบบไหน แรงโน้มถ่วงจะเป็นอย่างไรและน้ำหนักของยานจะมีผลหรือไม่ ยานที่ทำการทดลองเรื่องนี้คือยานที่ชื่อว่า Surveyor หนึ่ง หรือ Surveyor หนึ่ง นะครับ ใช้เวลาเดินทางจากโลกเมื่อไปดวงจันทร์เนี่ย หกสิบสาม ชั่วโมง แล้วเป็นยานที่มีน้ำหนักมากถึง หนึ่ง ตันนะครับ แต่เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของบนดวงจันทร์เนี่ยน้อยกว่าบนโลกครับ เลยทำให้ Surveyor หนึ่ง เนี่ยที่มีน้ำหนัก หนึ่ง ตันบนโลกนะครับ มีน้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมบนพื้นผิวดวงจันทร์ ตัวยานเนี่ยไม่มีแขนกลหรือไม่มีเครื่องมือเจาะใดๆ แค่มีกล้องกับอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ แต่ก็สามารถให้ข้อมูลสำคัญกับโครงสร้างพื้นผิวบนดวงจันทร์ได้นะครับ ยานลำนี้ครับลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้อย่างนุ่มนวลนะครับ เรียกว่า soft landing เลย กลายเป็นยานอวกาศลำแรกของสหรัฐอเมริกาที่สามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ นับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญที่จะทำให้ยานอพอลโลสามารถนำพาเอานักบินอวกาศไปลงได้นะครับ ก็น่าจะประมาณ สาม ปีก่อนที่อพอลโล สิบเอ็ด จะไปลงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีเรดาร์ตรวจจับระยะชะลอความเร็วก่อนลงจอดนะครับในขั้นตอนการลงจอด ซึ่งระบบ Soft Landing นี้นะครับก็ได้เป็นพื้นฐานของการลงจอดในภารกิจอวกาศรุ่นหลังๆต่อมา Surveyor หนึ่งเนี่ยถูกส่งไปทดสอบว่าพื้นผิวของดวงจันทร์เนี่ยสามารถรับน้ำหนักยานได้หรือไม่ นะฮะเราเคยมีความสงสัยว่าวัสดุของผิวดวงจันทร์เนี่ยน่าจะอ่อนยวบ นะฮะเมื่อยานไปลงอาจจะจมลงไปนะครับแต่กลายเป็นว่าไม่ได้เพียงแค่ลงจอดเท่านั้นนะครับตัวยานเนี่ยอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ได้ถึงหกสัปดาห์ แล้วถ่ายภาพพื้นผิวดวงจันทร์มานะฮะในมุมต่างๆในระยะต่างๆถึง หนึ่ หมื่นหนึ่งพัน ภาพ เก็บข้อมูลวัดค่าต่างๆนำมาให้ข้อมูลมากมายนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือภารกิจนี้ได้พิสูจน์ว่ายานอวกาศของ NASA สามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้โดยทำได้ในความพยายามครั้งแรกเลย ซึ่งความสำเร็จครั้งนี้นะครับนำมาซึ่งความสบายใจของคนทำงานในโครงการทั้งหมดของ NASA เพราะว่าก่อนหน้านี้ สี่ เดือนครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เหมือนกัน ยานลูน่าเก้าของสหภาพโซเวียต ก็ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเหมือนกันหลังจากที่เขาล้มเหลวมาหลายครั้งนะเขาก็เพิ่งทำสำเร็จแต่ Surveyor หนึ่งเนี่ยไปครั้งแรกแล้วลงจอดได้สำเร็จเลยเลยกลายทำให้ แต้มต่อหรือว่าโอกาสในความสำเร็จของอพอลโลมีสูงขึ้นนะครับโอ้โหแล้วก็ความสำเร็จของ Surveyor หนึ่งนำพามาสู่ความสำเร็จของอพอลโลสิบเอ็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งถ้าวันนั้น Surveyor หนึ่งไม่สำเร็จอพอลโลสิบเอ็ดอาจจะไม่ได้ลงดวงจันทร์ในวันนั้น เรื่องเล่าอวกาศ